กราบสวัสดีคนเล่น Anime Adventure ทุกคนนะครับ ผม TARLO แล้ววันนี้ก็จะมารีวิวและ showcase เกี่ยวกับตัวของลิเลียนะครับ จากเรื่อง Fate นะครับผม ก็ตัวก็จะหน้าตาประมาณนี้ใส่สิ วันนี้ครับ ลิเลียนะครับเป็น Servant ของ Berserk นะ ก็ ตอนนี้ stat โดยรวมของผมน่าจะเป็น A A ลบเอ้ยเป็น A ลบ A ลบ A ลบนะครับทั้ง 3 อันเลย ตอนนี้ยังไม่ได้ EVO เดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าตัวพอ EVO มาปุ๊บจะเป็น stat ยังไงนะ ตัวของลิเลียนะครับจะตีเป็นเวทนะครับผมเป็น magic นะ แล้วก็มีธาตุรองเป็นของ dark นั่นเองหรือความมืดนะ ส่วนนิสัยที่ได้ติดพ่วงมานะครับ ก็จะเป็น link 3นะครับเพิ่มระยะอีก 3 นะครับผม ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวจะไป EVO กันว่าใช้อะไรบ้างนะครับผม ในส่วนของ EVO นะครับก็ น่าจะเหมือนกับทุกตัวนะครับผมใช้ตัวของจอกศักดิ์สิทธิ์ 250 อัน แล้วก็ตัวของ Star Fruit นะครับผมสีเหลือง 12 สีฟ้า 4 สีชมพู 5 สีเขียว 3 แล้วก็สีรุ้ง 1 นะครับผม พอเรา EVO มาแล้วนะฮะจะมี stat ที่เพิ่มมาคือ Attack บวกอีก 50%นะครับผม ค่อนข้างจะเยอะกว่าตัวอื่นนะ เพราะตัวอื่นประมาณ 30-35 แล้วก็จะมีท่าใหม่ครับคือ Nine Life นะครับผม9ชีวิต ประมาณนี้กด EVO เลยแล้วกันปุ๊บ ก็จะประมาณนี้นะ พอ EVO มาก็จะมี Berserk เป็นตัวยืนแล้วก็น้องมานั่งตรงไหนนะ ก็ตอนที่ EVO มาครับ จะมีชื่อตามหลังก็จะเป็น โฮมันคูลัสนะครับผม ชื่อประมาณนี้นะ มาดูกันดีกว่าว่า stat ผมจะได้เป็นอะไร แต่ก็น่าจะได้อยู่ A บวกแล้วมั้งผมว่า นะจริงด้วย ไปอยู่ช่วง A กับ A บวกนะ โอเคครับ stat ของผมทั้งหมดนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็น A บวก A บวก A บวกนะครับ ทั้ง 3 อันเลย ทั้งโจมตี เวลาแล้วก็ระยะนะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวเราจะไปดู showcase กันเลยนะครับ ว่าตัวละครนี้มีดีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ ก่อนจะไปดู showcase นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ฝากกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่ลืมคลิปต่อไปที่จะอัพนะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนผมก็ฟาร์มเงินมาพอประมาณแล้วนะ น่าจะอัพได้ตัวหนึ่งละ ตัวละครของลิเลียนะครับ จะสามารถวางได้แค่ตรงพื้นนะครับ วางได้พื้นเท่านั้น แล้วก็สามารถวางได้แค่3ตัวนะครับ จะบอกได้แค่ว่า วางได้แค่3ตัวเท่านั้นนะ ตัวลิเลียครับจะเป็นตัวตีพื้นแล้วก็ตีเวทนะ แล้วก็วางได้แค่พื้นอย่างเดียว แล้วก็วางได้3ตัว เริ่มต้นครับในการวางก็จะอยู่ที่ 2,000 นะครับในการวาง ก็เดี๋ยวผมขายตัวที่เหลือไปแล้วกัน ตัวละครลิเลียครับ damage เริ่มต้นของผมน่าจะอยู่ที่ 7,900 นะครับ อัพขั้นแรกครับใช้เงิน 2,500 นะครับในการอัปเกรดจาก 7,900 เป็น 23,000 นะครับ ส่วนเวลาก็เท่าเดิมนะครับเป็น 5.5 แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นเป็น 18.6 นะครับผม อัพไป ขั้นต่อไปครับใช้เงิน 3,500 ในการอัปเกรดก็จาก damage 23,000 เป็น 31,000 นะครับผมเวลาเท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 23.6 นะ ก็ยังไม่มีอะไรเนาะ ปิดตัวเลือดไปแล้วกัน ท่าต่อไปครับ จะเป็นท่าชื่อว่า Berserker Summon นะครับผมจะเสกตัวของ Berserker มาแล้วนะ ก็จะใช้เงิน 5,000 นะครับในการอัปเกรดจาก damage 31,000 เป็น 79,000 เลยนะ เพิ่มมา 2 เท่าเลยทีเดียว แล้วก็ส่วนเวลาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 7.9 นะครับ จาก 5.5 ระยะก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ เป็น 24.9 นะ อัพไป ท่าก็จะเป็นเสกตัวของ Summer ลงมานะ เอ้ยไม่ใช่ Summer อะไร Berserker นะ ตัวใหญ่ๆ ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ อัปเกรดเข้าต่อไปครับ ใช้เงิน 7,500 นะครับ ในการอัปเกรดจาก damage 79,000 เป็น 95,000 นะครับผม ส่วนเวลาก็ลดลงมาครับ เป็น 7.4 นะ ระยะก็เพิ่มขึ้นครับ 27.3 นะ อัพไป คันนี้เหมือนกันครับ ใช้เงินทั้งหมด 9,000 นะครับ ในการอัปเกรด ก็ damage ก็เพิ่มขึ้นนะครับ จาก 95,000 เป็น 120,000 เลยนะครับ เพิ่มมาอีก เยอะพอสมควรนะ แล้วก็เวลาเท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 28.6 นะ เพิ่มมาอีก 1.3 อัพไป ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรเนาะ แต่พออัปเกรดขั้นต่อไปครับ จะเป็นท่าชื่อว่า Nine Life นะครับผม 9 ชีวิตนะครับ ใช้เงินทั้งหมดนะครับ 13,500 นะครับ ในการอัปเกรด จาก damage 120,000 เป็น 190,000 นะครับ จะ 200,000 ละ แล้วก็ระยะก็เพิ่ม เอ้ย เวลาก็เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 10.2 นะครับ จาก 7.4 แล้วก็ตัวของเวลา เอ้ย ไม่ใช่เวลาสิ ระยะเป็น 29.8 นะครับผม เดี๋ยวเราอัพดูครับว่าจะเป็นยังไง โอเค ท่านี้นะครับ ก็จะเริ่มตีหลายฮิตแล้วนะ ท่าก่อนๆจะตีฮิตเดียวหมดเลย ก็โอเค เดี๋ยวเราลองอัพต่อไปครับ ใช้เงินทั้งหมดครับ 25,000 นะครับ ในการอัปเกรด จาก damage 190,000 นะครับ เป็น 270,000 นะครับ ขึ้นหลัก 200,000 แล้วนะ แล้วก็เวลาก็ลดลงนะครับ เป็น 9.2 ระยะก็เพิ่มขึ้นนะ เป็น 30.5 นะ เพิ่มมาหน่อยนึง ก็อัพไป ผมเพิ่งสังเกตนะครับ ตัววงของท่านี้นะครับ จะค่อนข้างจะเริ่มใหญ่ละ ใหญ่ใหญ่พอสมควรเลยในการโจมตีนะ ขั้นต่อไปครับ น่าจะขั้นสุดท้ายละ ใช้เงินทั้งหมด 30,000 นะครับ ในการอัปเกรด damage จาก 270,000 นะครับ เป็น 390,000 นะ ส่วนเวลาก็ลดลงเป็น 8.3 ระยะเพิ่มขึ้นเป็น 31.1 นะครับ ท่านี้จะตีอยู่ที่ 3 ฮิตนะ ให้ก่อน เราก็อัพเต็มละ ตัวก็จะประมาณนี้นะ ค่อนข้างจะเท่อยู่นะ ผมว่ามันก็น่าจะเหมือนเกือบติด meta อยู่เหมือนกัน แต่ ตัวละครนี้ไม่สามารถตีแอร์ได้นะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลอง buff กีฟีกันเลยดีกว่าว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ตอนนี้อยู่ที่ damage เกือบ 400,000 ก็ตีซะ 400,000 เลยแล้วกัน สำหรับผมตี 400,000 ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวลอง buff กีฟีกันแล้วกันนะครับ ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ จาก 390,000 จะเป็น 790,000 นะครับผม damage ถ้าเกิดผมว่าน่าจะ buff ตัวของเวนดี้ด้วยนะก็จะอยู่ที่ ล้านนะ น่าจะแตะล้านอยู่เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่า จะอยู่ที่เท่าไหร่ มาครับ จาก 790,000 เกือบ 800,000 จะน่าจะอยู่ที่ล้านนะ ลอง buff กัน 1 2 3 และ 4 damage ตัวของลิเลียนะครับ จะอยู่ที่ 1,100,000 นะครับ แรงพอสมควรเลย แล้วก็ตี 8 วิ แล้วก็ระยะ 31 นะครับ ระยะก็ค่อนข้างกลางๆนะ ไม่ได้กว้างมาก แต่ด้วยวงของเขาเนี่ย ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย โดยส่วนตัวสำหรับผมนะ ตัวนี้น่าจะติด meta ground ปะน่าจะติด meta ground ตีค่อนข้างแรง แต่ด้วยความที่เวลาก็ค่อนข้างที่จะเริ่มช้าละ 8.3 ค่อนข้างช้าอยู่ ส่วนระยะก็เฉยๆนะครับ เป็นอยู่ที่ 31 กลางๆนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็โดยสรุปแล้วกัน ตัวนี้ค่อนข้างที่จะติด meta ground นะครับผม ตีพื้นที่แรงพอสมควร แล้วก็เป็นตัวที่ จะพูดอะไรดีวางได้3ตัว ตีพื้นอย่างเดียว ตีแอร์ไม่ได้นะครับผม ถ้าเกิดใครไม่มีตัว damage แรง หรือเป็นเวท แล้วก็มืดนะครับ ตัวนี้ เหมาะมากที่จะใช้นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกัน ตัวคอนี้ก็ไม่ได้ยากมั้ง ใช้ง่ายๆครับ วางไม่มี mechanic อะไรทั้งสิ้นครับ ก็แค่วางแล้วก็ตีตีตีปกติ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคน ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นตัวของกิลกาเมสนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ใครอยากให้ทำอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปอ่านให้หมดเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ